อ่าตอนนี้นะฮะ นี่คุณนนท์นี่
ฮะ
แฟนคลับเยอะมากนะวันนี้
ครับผม
นี่นะฮะเขียนว่านอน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 อยู่ข้างหลังนี่
นอนนอนนอน
ก็
มาแล้ว วันนี้ปีนี้ผมดีใจนะครับแป้งโกะไม่ต้องเดินมากับเม่อาระนะฮะปีที่แล้วเม่อาระเขาประกบนะฮะ
ครับอันนี้
ปีนี้น้องแป้งโกะเดินสิงโตแทน
สิงโตนำโชคแป้งโกะแล้วก็พี่โอมวีนั่นเอง
ครับผม
นะ พี่โอมวีนี่ก็แต่งเพลงมากมายเลย
เออตัวจริงแกหล่อนะ
รอ พี่สิงโตก็หล่อหล่อคนละแบบนะฮะ
ครับผมฮะ
ตอนนี้เราจะกลายเป็นสัมภเวสีหลังลูกแล้วนะฮะ เฮ้
ไปคัดเอาเองนะครับจะติดผมสองคนหรือเปล่า เสียดายปีนี้เขาไม่ให้เราสัมภาษณ์นะฮะ ไม่งั้นผมจะถามพี่สิงโตหน่อยว่าถ้าได้รางวัลปีนี้จะพูดว่าอะไร
กล้องนี้ครับกล้องนี้นะหนึ่งสอง
ครับผม
เสาอีกที
และตอนนี้นะครับคุณพีทคุณตาคุณออยอยากอยู่ด้วย ครับ
ก็มีต้นกำเนิดจากเวที The Voice
ผมเกี่ยวด้วยนะฮะ อ๋อครับผมสุดยอดมากเลยนะฮะ ครับ ถูกต้อง